หนึ่งเพิ่งผ่านไม่นานนี้ บังเอิญมีเรื่องราวมาเล่าขาน ถึงยายป้าตาปรือที่ชื่อยาน ชอบปลุกปั่นป้ายสีและตีรวน เมื่อเริ่มแรกแทรกเข้ามาเซ้าซี้ เชิงตำหนินี่นั่นจนปั่นป่วน แซะลุงป้าอะไรควรไม่ควร แถมยียวนถ้าทำไม่ตามใจ นับว่าเป็นหญิงชราที่น่าเบื่อ ไม่ช่วยเหลือยังติตำหนิใส่ แต่ไม่ด่าฝั่งโน้นให้หม่นใจ เหมือนผูกได้เป็นเสี่ยวพวกเดียวกัน ทั้งลุงป้ารู้ไตแต่ไม่พูด เพราะปักหมุดทนายที่หมายมั่น คือไอดอลคนดังของนางยาน เพื่อให้ท่านมาดูสู้คดี ช่วงที่ลุงแจ้งให้ทนายทราบ นางขยับเลื่อนชั้นทุกวันวี่ หวังแจ้งเกิดเฉิดฉายในคดี ทั้งๆที่เศษเสี้ยวไม่เกี่ยวเลย แค่เซเลบ FC ที่คลั่งไคล้ ปลื้มทนายหล่อเลิศยังเปิดเผย ใครแตะท่านยานเถียงไม่เลี้ยงเลย แถมยังเย้ยแขวนเขาให้ร้าวราน จึงคิดว่าค่านั้นสำคัญนัก ถ้าเอ่ยปากต้องทำดังคำขาน สำคัญตัวมั่วนิ่มเป็นทีมงาน เข้าบงการปานว่าเป็นทนาย ประดิษฐ์คำพร่ำบ่นเหมือนคนบ้า เสนอหน้าตักเตือนสร้างเงื่อนไข ลุงต้องทนฟังคำที่หยามใจ เพราะทนายคนเก่งเกรงใจมัน ยานรู้ไหมทนายมิให้ค่า คิดแค่ว่ากะเกณฑ์ไว้เป็นฐาน เพื่อศัตรูที่สร้างมารังควาน ให้นางยานออกตัวเอาทัวร์ลง เมื่อทนายใคร่ครวญอย่างถ้วนถี่ จึงยินดีว่าความตามประสงค์ ส่งผลให้ยายยานต้องงันงง จนเสียทรงหน้าบูดเหมือนตูดแมว หลังจากนั้นยานหลุดจนสุดกู่ จนโลกรู้ว่าชั่วชั้นหัวแถว ให้คนบ้ามาดูก็รู้แกว ที่จริงแล้วแฝงเงาเพื่อเข้ามา มิอาจซ่อนความจริงจึงวิ่งแจ้น ยิ่งความแค้นแน่นใจยิ่งใกล้บ้า เหมือนมีไฟไหม้ลุกในลูกตา แล้วลามมาเผาใจจนไหม้เกรียม นางปารีสกรีดลั่นจนบ้านไหว แม้บรรลัยไม่ท้อจะขอเสี้ยม ให้แยกย้ายไม่อาจจะจัดเตรียม โดยหวังเสี้ยมไอดอลให้ถอนตัว เริ่มตีไข่ใส่สีทีละนิด แล้วเบือนบิดตีรวนจนท่วนทั่ว พอทนายขุ่นข้องจนหมองมัว เรือที่รั่วเลยจมจนสมใจ เมื่อหมดจดงดงามไปตามแผน ก็วิ่งแจ้นเปิดช่องเล่นของใหม่ เอานิ้วจิ้มพิมพ์ด่ามันช้าไป ไม่สะใจเมาด่าดีกว่าเรา หวังแจ้งเกิดเปิดทริปทำคลิปด่า ไม่เห็นหน้าเสียงใสเหมือนวัยสาว นึกถึงภาพงามงอนที่อ่อนเยาว์ ประมาณสาวลิซ่าที่น่ารัก เลยนึกคลึ้มขึ้นมาเปิดหน้าไลฟ์ ความบรรลัยจึงเผยเลยประจักษ์ หน้าละไม้คล้ายลิงเป็นยิ่งนัก ฟันที่หักชนรั้วหรือผัวตี เมื่อความแค้นแน่นทรวงอย่างหน่วงหนัก ก็แกว่งปากใส่ร้ายและป้ายสี เกณฑ์ฝูงเปรตเจ็ดป่าช้ามาราวี ล้วนภูตผีเด็กสร้างของนางยาน เอาความชั่วนำร่องไม่ต้องเก๊ก แม้แต่เด็กคนชรามันด่าลั่น ความชั่วช้าน่าชังของนางยาน นั้นเข้าขั้นอุบาทประหลาดคน เมื่อนางยานอวกาศได้สาดแสง ยิ่งเติมแต่งความเท็จไร้เหตุผล ตบเกียร์ห้าด่ามั่วทุกตัวคน จนหน้าโดนส่งโรงพยาบาลศรีธัญญา ผัวเห็นนางนั่งไลฟ์อยู่ในบ้าน เลยด่าลั่นกลางไลฟ์ซะขายหน้า รีบปิดไลฟ์หายวับไปกับตา โดนบาทาหรือเปล่าลองเดากัน แม้ตั้งแท่นแขวนด่าจนตาคล้ำ มิอาจข้ามลุงพลให้พ้นผ่าน ถึงจะแขวนลุงป้ามาช้านาน แขวนจนยานป้าลุงยิ่งรุ่งเรือง บังเอิญมีเรื่องราวมาเล่าขาน ถึงยายป้าตาปรือที่ชื่อยาน ชอบปลุกปั่นป้ายสีและตีรวน เมื่อเริ่มแรกแทรกเข้ามาเซ้าซี้ เชิงตำหนินี่นั่นจนปั่นป่วน แซะลุงป้าอะไรควรไม่ควร แถมยียวนถ้าทำไม่ตามใจ นับว่าเป็นหญิงชราที่น่าเบื่อ ไม่ช่วยเหลือยังติตำหนิใส่ แต่ไม่ด่าฝั่งโน้นให้หม่นใจ เหมือนผูกได้เป็นเสี่ยวพวกเดียวกัน ทั้งลุงป้ารู้ไตแต่ไม่พูด เพราะปักหมุดทนายที่หมายมั่น คือไอดอลคนดังของนางยาน เพื่อให้ท่านมาดูสู้คดี ช่วงที่ลุงแจ้งให้ทนายทราบ นางขยับเลื่อนชั้นทุกวันวี่ หวังแจ้งเกิดเฉิดฉายในคดี ทั้งๆที่เศษเสี้ยวไม่เกี่ยวเลย แค่เซเลบ FC ที่คลั่งไคล้ ปลื้มทนายหล่อเลิศอย่างเปิดเผย ใครแตะท่านยานเถียงไม่เลี้ยงเลย แถมยังเย้ยแขวนเขาให้ร้าวราน จึงคิดว่าค่านั้นสำคัญนัก ถ้าเอ่ยปากต้องทำดังคำขาน สำคัญตัวมั่วนิ่มเป็นทีมงาน เข้าบงการปานว่าเป็นทนาย ประดิษฐ์คำพร่ำบ่นเหมือนคนบ้า เสนอหน้าตักเตือนสร้างเงื่อนไข ลุงต้องทนฟังคำที่หยามใจ เพราะทนายคนเก่งเกรงใจมัน ยานรู้ไหมทนายมิให้ค่า คิดแค่ว่ากะเกณฑ์ไว้เป็นฐาน เพื่อศัตรูที่สร้างมารังควาน ให้นางยานออกตัวเอาทัวร์ลง เมื่อทนายใคร่ครวญอย่างถ้วนถี่ จึงยินดีว่าความตามประสงค์ ส่งผลให้ยายยานต้องงันงง จนเสียทรงหน้าบูดเหมือนตูดแมว หลังจากนั้นยานหลุดจนสุดกู่ จนโลกรู้ว่าชั่วชั้นหัวแถว ให้คนบ้ามาดูก็รู้แกว ที่จริงแล้วแฝงเงาเพื่อเข้ามา มิอาจซ่อนความจริงจึงวิ่งแจ้น ยิ่งความแค้นแน่นใจยิ่งใกล้บ้า เหมือนมีไฟไหม้ลุกในลูกตา แล้วลามมาเผาใจจนไหม้เกรียม นางปารีสกรีดลั่นจนบ้านไหว แม้บรรลัยไม่ท้อจะขอเสี้ยม ให้แยกย้ายไม่อาจจะจัดเตรียม โดยหวังเสี้ยมไอดอลให้ถอนตัว เริ่มตีไข่ใส่สีทีละ